เนี่ยไปกูบอกแล้วเหี้ยแม่ค้าเราเหลือไว้เยอะไอ้สัตว์
แล้วมึงมากินของค้างคืนมันจะดีเหรอวะ
โอ้ดีดิวะไอ้เหี้ยของของค้างคืนอ่ะจะได้ไม่ต้องแบบอะไรนะเปลืองเหงื่อแม่ค้าเขา
แต่พวกเราก็มีตังค์เยอะๆทำไมเราไม่ไปหาซื้ออะไรที่มันดีๆกินแทนอะ
บอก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 เอาไอ้เหี้ยของฟรีมีกินก็ก็ก็กินดิวะแล้วมึงจะมาตกลงเงินกินกับกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ โอ
กูแค่ตามมาแล้วกูว่ากูก็งงว่าจะไปหากินที่ไหนโอ้ที่นี่
้
ในโรงเรียนเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
เอ้ยโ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 ยใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวหน้าคุณคุณนะเนี่ย
คุณคุณเนี่ย พวกมึงนี่
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไว้ไหน ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไว้ไหนอ่ะ
เออไว้ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วพวกมึงมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
อ๋อเมียมา
ตามไปมวยมา
มามากินข้าวเฮ้ยมากินข้าวกัน
แล้วทำไมมึงใส่ชุดพานโรงพานโรงคนเก่าไปไหน
เอาพานลงกูกูเอากูฆ่ายึดบัตรมันไปแล้วเหี้ย
อะไรนะ
มันฆ่าไปแล้วอ่ะ
กูฆ่ายึดบัตรมันไปแล้ว
เออแล้วไอ้ตุนน่ะ
เออไอ้ตุ่นกูชวนมันแล้วมันไม่มาดิมันบอกว่ามันติดแก๊สหน้าบ้านดิเหี้ย
เดี๋ยวกูพาไปหาของกินดีๆแถวนี้กัน
ไหนวะไอ้เหี้ยโอ้ยเต็มเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่าถ้าไม่มีเหี้ยงอกเนี่ยป่านนี้กูโดนจับไปแล้วนะรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
มันให้กูล่อพันลงอ่ะแล้วแล้วมันก็ค่อยไปเทคดาวด้านหลังอ่ะ
แล้วพานโรงเขาไม่สู้เลย
เออ พอมันโดนกูจึกจึกอ้าตายไปแล้วอะ
เอ้า เออก็ประมาณนั้นแหละ
อืม
สั่งของไหมพี่จำได้ห้องสมุดมีคอมเก่าๆอยู่
มันเฟี้ยวขนาดนั้นเชียวเหรอวะพาพากูไปดูดิ
แล้ว ได้
แต่ว่าไว้ไหนคอม
ใกล้ๆนี่แหละเหี้ยไม่เห็นเลยเหี้ยตาม <laughs> เป็นยังไงเปล่า
โอ้โห ตากูไม่ต่ำอะตากูสูงเกินไปกูเลยมองไม่เห็นเนี่ย
เข้า dark web แล้วอยากจะสั่งอะไรกัน
คิดไม่ออกว่ะเดี๋ยวกูว่าเอ้ย เราสั่งแม่ไปแล้วใช่ป่ะเราลองไปสั่งพ่อดิ
อ๋อพิมพ์เลยเออคุณพ่อ เออได้แล้วคนนี้รีวิวห้าดาว
เฮ้ยดีจริงเหรอหน้าตาก็หล่อเหลาใช้ได้
ไม่อย่าคิดอย่างนั้นแล้วกัน สั่งเลย ส่งพิกัดไปแล้วหาอะไรทำเล่นดีกว่า
อืม
ออกไปเช็คด้านนอกก็แหละเผื่อมีเหมือมีแบบโจรอะไรมาหน้าที่กู
พวกกูนี่ไงโจร
เออ เห็นว่าไอ้ตุ่นมันอยู่แถวๆนี้นะ
นั่นไงอยู่นั่น
มันอ๋อนั่นแล้วมันแต่มันต้องมาด้านหลังไม่ใช่เหรอวะทำไมมันมาด้านหน้าโรงเรียนเลยวะ
ตุ่นไอ้ตุ่น ตุน
อะไรอะไรพี่เออพี่ตามแบบ
โอ้ มึงอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อเหนื่อยอะพี่ก็เลยนอนพัก ก็นานอยู่นะ
เออ
อืม
เออเนี่ยไม่เป็นไรกูสั่งของไปแล้วเราเราเราลองมารอกันหนึ่ง
อ๋อ
กูก็คิดถึงพ่อเหมือนกันนะเว้ยรู้ป่ะไม่เจอท่านประมาณหลายปีแล้ว
ทำไมไม่โทรหาเขาบ้างอ่ะ
โอ้
อ๋อเขาเขามารับสายกูพ่อบอกว่ากูเอาไปเอาไปลงทุนสิ่งที่ปัญญาอ่อนไปเว้ย
คืออะไรล่ะ
อ่านะอ๋อก็ก็ก็สองร้อยล้านเหรียญทองเพื่อได้คนดำสี่คน
กูว่าไอ้มวยมวย
อะไร
กูว่าที่เราคุยตอนนั้นกูว่าที่มึงบอกกูตอนนั้นไม่ใช่แบบนี้นะ
อ๋อก็ก็มันเป็นอย่างนั้นมันก็มันมีแค่นั้นนะ ที่กูเจอ
เออเออก็ได้
นั่นแหละไอ้เหี้ย ตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยพ่อกูเนี่ยแม่งรู้ไหมถ้ากูเครียดคนดำไม่ดีเนี่ยพ่อกูเครียดกูแทนเลยนะเว้ยรู้ป่ะหนักกว่าด้วย
โคตรเหี้ยเลย
เอ้ยใครมองอยู่นั้นน่ะเฮ้ยไอ้ตุ่นมันหันไปดูเร็วใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนไม่เห็นมี
ครับ
ไม่มีกูหลอกมึง
อ้าว
ไม่ขอสักที
เฮ้ยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูอยู่ครีเอทีฟ
นั่นแยก
แล้วอีกนานแค่ไหนที่ของจะมาส่งอ่ะ
เขาอาจจะไม่ไปส่งเขาอาจไปส่งหลังโรงเรียนกูได้ ไม่ไปรู้
ใครจะ
จำได้ หนึ่งทีเอาไปหลังโรงเรียนเลยปะล่ะ
ก็แย่
รออะไรกันล่ะ
ไปดิ
เก็บเก้าอี้เร็วเก็บเก้าอี้เดี๋ยวผอมาด่า
เราไปกลัว
อ๋อมาไหน
จะกลัวอะไรวะเราอยู่แค่คนเดียวไอ้ตุดไอ้ตุดเนี่ย
อ๋อ เออ ถ้าถ้าไฟไม่ลามเขาก็ไม่ว่าเลยหรอก
โอ้ยเหี้ย ไหนวะเหี้ยกูว่าต้องรอตั้งเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ไปหลังบ้าน
ก็ยังไม่สุดนะเราเรารอไปแค่ยี่สิบนาที
ไปหลัง
เอ้ยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูว่ามาแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่ใช่พ่อผมปะครับ
เฮ้ยมึงระวังไว้นะมึง
ไม่ใช่แล้วถือมีดงี้พ่อมึงก็บ้าแล้ว
แล้ว
พ่อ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 อย่ายิงผมยิงผม
เราไป เรือเลย
พ่อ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 ไปไหนอะ
ไปไหนแล้ว
พ่ออายแล้ว
ไม่ตามหรอกอาจจะไม่ตามอะไรก็ได้นะ ระวังนะมวยระวังปลูกไปมันทิ่มเลยนะ
วิ่งวิ่งวิ่ง ไอคนมีอาวุธยิงหน่อยดิ
ไปก่อน แม่งตามมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ย
มันวิ่งมาสับคอพวกมึงแล้ว
เป็นเค้กเป็นเค้ก
พี่พี่เอาอาหารมาครับพี่พี่เอาไปหาพี่เอาอาหารมาเฮ้ยมันหายไปว่ะมวย
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัว แต่ดูขี้ก กว่าตัวอื่นๆที่เราเจอเลยนะเนี่ย
แต่ว่ามันจะหนีไปจริง
ไปไหนไอ้เหี้ย มึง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 ยาวไม่ใช่เหรอมึงไม่มีปืนไหนเหี้ย เหี้ยแหละ
นี่ปืนกู เนี่ยปืนกู
โอ้ยเหี้ยจัดแม่ง
ไอ้เหี้ย อือ
ๆอืม
อืออือ
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง หยุดก่อนกูมาแค่นี้แหละกูว่ากูกลับแล้ว
เอ้า
เอา
มึงระวังมัน
โอ้ยยิงไง
ออกไปมันปาดคอมึงแน่ เอาเอาเอาทิ้งกูเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เออนะกูรู้ยิงหนี ก็พวกมึงจะอยู่ตรงนี้ต่อไม่ใช่เหรองั้นกูกลับก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยเหี้ยเว้ย
เฮ้ยมันปาดคอมึงแน่
เหี้ยสุสานค
คุณเล่นมึงคุณเล่นมึงแน่ไป
พี่ กูล่ามึงแน่ไอ้สัตว์
นี่กูเจอว่า นักตะกอน
เดี๋ยวกูโทรหาพ่อกูแป๊บนึงนะ
คือทั่วพ่อ ไม่งั้นเราไปไหนไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลพ่อ พ่อ เฮ้ยผมมีคนมารังแกผมอ่ะ เออนั่นแหละพ่อมามาหน่อยครับมาหน่อย
ใครรังแกลูกกู
พ่อ พ่อ พ่อ
พ่อ ใครรังเหรอใครรังแกลูกบอกบอกพ่อมาได้เลย
เอามันเป็นคนจาก darkweb ครับผม
darkweb
อ่าใช่ใช่
อยู่ไว้ที่เหรอ
เอาแหมก็ดูจะรู้อ่าก็ก็ก็แบบว่ามันมันมันรังแกผมอ่ะ
เฮ้ย
ได้ได้อยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนไกลหรอก
เชื่อเชื่อเชื่อ
ใช่
เออไปตามมันมา
โอ้ยอย่าพูด
เฮ้ยมันใช่ไหมมันมันใช่ไหมทำอะไรที่มันใช่ไหม
คนนั้นแหละคนนั้นแหละคนนั้นแหละ นั่นแหละพ่อเออเออเออ
เฮ้ยมันใช่ไหม เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
พ่อ
เอ้ย
พ่อพ่อนี่ นี่บอกแล้วพ่อ
หมดหมดธุระแล้วใช่ไหมลูกพ่อจะได้กลับบ้าน
อ่าครับผมครับผม
เออ พ่อไปก่อนละ
เดินตามเลยวะล่ะ
ไปกลับไป
รถตามไม่ทันหรอกเหี้ยเขาเร็วหนึ่งร้อยแรงม้า